454 เข้าร่วมการแข่งขันคู่ ถังซานกล่าวด้วยความประหลาดใจนี่เป็นการทดสอบเพื่อยืนยันระดับความเข้าใจโดยปริยายระหว่างเผ่าที่แตกต่างกันผ่านการแข่งขันใช่ไหม ใช่ ชายเผ่าอสูรหงส์กล่าว การประลองเป็นสถานการณ์ที่สามารถรวบรวมพลังสายเลือดอันดับแรกและอันดับสองจำนวนมากของเรา ดังนั้นคราวนี้ราชสำนักบรรพชนจึงได้เพิ่มการแข่งนี้ขึ้นมาใหม่เป็นพิเศษ โดยผู้ที่มีสิทธิ์รับรางวัลคือ3อันดับแรกในการแข่งขันแบบรายบุคคล และ10อันดับแรกในการแข่งขันแบบคู่ และพวกเขามีโอกาสได้รับการยอมรับด้วย แมวใหญ่หันไปมองถังซานและถังซานกล่าวให้ลูกแมวน้อยเข้าร่วมไหม แมวใหญ่ส่ายหน้านางทำแบบนั้นไม่ได้นางไม่มีสถานะชนชั้นสูงซึ่งไม่ตรงตามเงื่อนไขในการแข่งขัน มันกล่าวพร้อมมีประกายปรากฏขึ้นในดวงตาของมัน ถังซานชะงักครู่หนึ่งเขาไม่ได้วางแผนที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน และในที่สุดปัญหาเรื่องการต่อสู้แบบทีมที่สนามกีฬาก็ถูกแก้ไข เขายังคงหวังว่าจะเป็นจุดสนใจน้อยที่สุดในช่วงเวลานี้ แมวใหญ่พยักหน้า ใช่แล้วหากเราสองคนร่วมมือกันแชมป์แบบคู่คงไม่หลุดมือเราไปได้ พนักงานสองตัวของเผ่าอสูรหงส์รู้สึกงงงวยและหนึ่งในนั้นรีบกล่าว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเจ้ามนุษย์นี่เป็นชนชั้นสูงจริงหรือ ผู้ที่สามารถเข้ามาในราชสำนักได้นั้นต้องเป็นชนชั้นสูง เช่นนั้นแสดงว่ามนุษย์นี่ต้องเป็นชนชั้นสูง ใช่ แมวใหญ่ตอบแทนถังซาน ข้าเกรงว่ามนุษย์จะไม่มีสิทธิ์ สายเลือดไม่เป็นไปตามเงื่อนไขถึงจะเป็นชนชั้นสูงก็เถอะ ชายเผ่าอสูรหงส์กล่าวอย่างเร่งรีบ ถ้าเป็นสายเลือดอันดับแรกก็ไม่ได้หรือ แมวใหญ่ถามอย่างสงสัยและสายเกินไปที่ถังซานจะหยุดมัน มนุษย์มีเลือดอันดับแรกด้วยหรือ ชายเผ่าอสูรหงส์สงสัย แมวใหญ่มองไปที่ถังซานอีกครั้งและตระหนักว่ามันอาจจะพูดอะไรที่ไม่ควร ถังซานกล่าวอย่างช่วยไม่ได้ รางวัลสำหรับแบบคู่คืออะไร ชายเผ่าอสูรหงส์กล่าวรางวัลสำหรับแชมป์นั้นเยี่ยมมาก มันเป็นองค์การของจักรพรรดิอสูรและจักรพรรดิวิญญาณทั้งหมด นี่ก็หมายความว่าจะสามารถเลือกเข้าร่วมพระราชวังของจักรพรรดิได้ตลอดเวลา และยังได้รับการยอมรับจากจักรพรรดิทั้งหมดพร้อมกันด้วย สำหรับรางวัลของผู้ชนะรายบุคคลแชมป์สามารถเลือกสมบัติที่เหมาะกับตัวเองได้ก่อนอันดับ2และอันดับ3และรางวัลอยู่ในระดับเดียวกัน ส่วน10อันดับแรกในการแข่งขันแบบคู่มีรางวัลที่แตกต่างกัน ยกเว้นแชมป์ที่จะได้รับจำนวนองค์การทั้งหมด อันดับอื่นๆขึ้นอยู่กับว่าจะมีจักรพรรดิที่มองเห็นความสามารถกี่องค์ รางวัลนอกเหนือจากองค์การเป็นสมบัติล้ำค่าระดับต้นๆและอันดับสูงสุดมีสิทธิ์เลือกก่อน ถังซานกล่าวรางวัลสำหรับแชมป์คือสมบัติล้ำค่ากับองค์การทั้งหมด โดยที่ผู้ชนะอันดับสูงสุดสามารถเลือกได้ก่อน ใช่ทั้งหมดก็มีแค่นี้ อย่างไรก็ตามแม้เจ้าจะเป็นสายเลือดอันดับแรก เจ้าก็ไม่สามารถเข้าร่วมได้เพราะเจ้าเป็นคนนอก เผ่าอสูรหงส์ค่อนข้างใช้คำพูดที่ให้เกียรติถังซาน อย่างไรก็ตามคำพูดของแมวใหญ่เผยว่าเขาเป็นสายเลือดอันดับแรก ทำให้พวกมันให้ความสนใจ ถังซานพยักหน้าเล็กน้อยตามจริงแล้วเขารู้สึกอยากเข้าร่วมอยู่เล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นองค์การหรือสิทธิ์ในการเลือกสมบัติล้ำค่า โดยเฉพาะเขายังเห็นโอกาสในการเลือกสมบัติ หากมีผลึกเทียบเวลาในสมบัติเหล่านั้นคงดีกว่าเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์หลายเท่า แล้วจะเข้าร่วมได้อย่างไร เมื่อเห็นถังซานกำลังจะยอมแพ้แมวใหญ่ก็ถามอย่างไม่ยอม ชายเผ่าอสูรหงส์กล่าวเว้นแต่จักรพรรดิจะรับรองซึ่งหมายความว่าจักรพรรดิได้รับรู้ถึงตัวตนของผู้เข้าแข่งขัน เห็นทีจะยาก แมวใหญ่ขมวดคิ้วมันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ต่อสู้เคียงข้างกับถังซาน แม้ว่าตอนนี้มันจะเป็นสายเลือดอันดับแรก แต่มันก็ยังต้องการเป็นที่ยอมรับของถังซาน ถ้าสามารถต่อสู้เคียงข้างกับถังซานได้ มันก็มั่นใจที่จะได้อันดับที่ดี ข้ามีองค์การ ถังซานพลิกข้อมือของเขาและในฝ่ามือของเขามีบางสิ่งที่ดูเหมือนดาบขนาดเล็กปรากฏขึ้น มันคือองค์การดาบของพระราชวังจักรพรรดินักดาบ เขาแวะไปเอาองค์การดาบมาก่อนหน้านี้ และตอนนี้ก็อยากใช้มันเบิกทาง เมื่อเห็นองค์การในมือของถังซานชายเผ่าอสูรหงส์อดไม่ได้ที่จะหันกลับมามองเขาทันที ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้รับองค์การจากจักรพรรดิ เป็นไปไม่ได้หากไม่มีความแข็งแกร่ง ด้วยการมีองค์การของจักรพรรดิอย่างน้อยต้องได้เป็นราชาอสูรระดับ10ในอนาคต และยังสามารถกลายเป็นราชาอสูรระดับ11ได้ แม้ว่าจักรพรรดินักดาบจะถูกจัดอันดับไม่สูงนัก แต่ก็มีประสิทธิภาพอย่างมากในแง่การต่อสู้ มีอสูรและวิญญาณมากมายที่ปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของพระราชวังจักรพรรดินักดาบ แต่ผู้ที่สามารถรับองค์การนั้นหายาก มนุษย์ที่อยู่ต่อหน้ามันได้รับองค์การของจักรพรรดินักดาบ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาต้องมีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษ ในกรณีนี้หากสายเลือดของเจ้าถึงอันดับ2หรือสูงกว่าเจ้าก็เข้าร่วมได้ ทัศนคติของชายอสูรหงส์นั้นสุภาพมากขึ้น เจ้าอยากให้ข้าลงแข่งจริงๆหรือ ถังซานถามแมวใหญ่ข้างๆเขาอย่างช่วยไม่ได้เพราะเขาลังเลจริงๆ แน่อยู่แล้วเรามาด้วยกันเจ้าก็ต้องมีส่วนร่วมสิจะได้ไม่เสียเปรียบ ฮือ ในเมื่อเจ้ามีองค์การนี้เจ้าอาจถูกมองว่าเป็นคนของพระราชวังจักรพรรดินักดาบ หรือกลัวว่าจักรพรรดิจะจำเจ้าได้ เมื่อมองไปที่องค์การดาบในมือของถังซาน ดวงตาของแมวใหญ่ก็เต็มไปด้วยความอิจฉา รู้ไหมตัวมันเองมีฉายาว่าดาบเทวะแต่ดาบเทวะของมันเทียบไม่ได้เลยกับจักรพรรดินักดาบ มันจะไม่อิจฉาเมื่อดูองค์การดาบในมือของถังซานได้อย่างไร ถ้าเป็นไปได้มันจะไปที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดินักดาบเพื่อปีนและฝึกฝน เมื่อฟังคำพูดของแมวใหญ่และมองไปที่การแสดงออกของเจ้าหน้าที่ทั้งสอง ถังซานก็ตระหนักถึงปัญหานั่นคือเขาประเมินองค์การของจักรพรรดิต่ำเกินไป องค์การของจักรพรรดิไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ แต่ในความหมายที่แท้จริงคือการยอมรับจากจักรพรรดิ และการได้รับองค์การจากจักรพรรดิหมายความว่า สามารถลี้ภัยภายใต้การปกป้องของจักรพรรดิได้ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือแม้ว่าจะเป็นมนุษย์ตราบใดที่ได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดิทุกอย่างก็ไม่น่าจะมีปัญหา ท้ายที่สุดจักรพรรดิเหล่านี้จะยอมรับมนุษย์ธรรมดาได้อย่างไร และรางวัลขององค์การประลองก็เย้ายวนใจเกินไป ถ้าเป็นอย่างนั้นข้าจะลองดูถือเป็นการเคลียร์อุปสรรคในการแข่งขันรายบุคคลให้เจ้า ถังซานกล่าวประโยคต่อไปนี้กับแมวใหญ่ หากแมวใหญ่สามารถชนะการแข่งขันแต่ละรายการได้ ความสำเร็จจะยิ่งใหญ่กว่ามาก ในการแข่งขันแบบคู่แมวใหญ่เป็นตัวหลักและเขาจะคอยสนับสนุนจากด้านข้าง และเป็นเรื่องปกติที่จะไม่แสดงตัวมากเกินไป หลังจากคิดอย่างนี้แล้วถังซานก็แสดงรอยยิ้มจางๆ ลองดู จากนั้นพวกเขาก็กลับไปที่ห้องโถงด้านหลัง เมื่อมองไปที่รูปปั้นหินถังซานก็ก้าวไปข้างหน้าและหยดเลือดของเขาลงไป เมื่อเลือดหยดเขาจงใจเปลี่ยนไลเกอร์ในร่างกาย ทำให้สายเลือดของเขาเอียงไปทางไลเกอร์มากขึ้น ออร่าสีขาวเจิดจ้าและออร่าบนเสาคริสตัลค่อยๆไต่ขึ้นด้านบน เมื่อเห็นความเร็วของออร่าที่ไต่ขึ้นไป พนักงานสองตัวของเผ่าอสูรหงส์ก็ตกตะลึง และแมวใหญ่ก็ขมวดคิ้วไม่ใช่เพราะมันเร็วเกินไปแต่เพราะมันช้าเกินไปต่างหาก เมื่อเทียบกับการทดสอบเลือดครั้งก่อนของแมวใหญ่ ความเร็วที่เพิ่มขึ้นของออร่าในเสาคริสตัลในเวลานี้ช้ากว่ามากอย่างเห็นได้ชัด เพียงแค่1ขีดใน3วินาทีโดยทั่วไปแล้วความเร็วในการไต่ขึ้นนั้นแปรผันตรงกับความแข็งแกร่งของเลือด ดังนั้นความเร็วดังกล่าวมักจะหมายถึงสายเลือดไม่แข็งแกร่งนัก ก็อยากรู้ว่าสายเลือดของเขาจะไปถึงระดับไหน ภายใต้การจงใจเปลี่ยนไลเกอร์ ดูจากความเร็วนี้แล้วสายเลือดของเขาจะยังไม่แข็งแกร่งพอใช่หรือไม่ พลังเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองคำขาวของเขาอยู่ที่ไหน หรือว่าเลือดของเขาได้รับผลกระทบจากเลือดมนุษย์ หรือเครื่องมือที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่รู้จักเลือดผสมแบบนี้ ขณะที่เขาคิดออร่าเจิดจ้าบนเสาคริสตัลก็ค่อยๆผ่านไป2ขีดแล้วความเร็วของออร่าที่เพิ่มขึ้นยังช้ามาก แต่ก็ไม่ได้ลดลงเมื่อเทียบกับตอนแรก มันค่อนข้างคงที่ ออร่าเจิดจ้ายังคงไต่ขึ้นต่อไปข้างบนอย่างช้าๆและสม่ำเสมอ 3 ขีด 3.4 และ 3.5 บทที่ 455 ทำไมนางถึงมาสมัคร สีหน้าของพนักงานเผ่าอสูรหงส์ทั้งสองตัวเปลี่ยนไปอีกครั้ง จากประสบการณ์ของพวกมันในการทดสอบความแข็งแกร่งของสายเลือดโดยทั่วไปแล้วออร่าที่ไต่ขึ้นจะค่อยๆช้าลงเหมือนแมวใหญ่ก่อนหน้านี้ แต่สถานการณ์ของถังซานในตอนนี้ดูเหมือนจะไม่เป็นเช่นนั้นออร่ายังคงเพิ่มขึ้นด้วยความเร็วคงที่เป็นไปได้อย่างไรแปลกจริงๆ 3.6 เป็นมนุษย์ที่มีสายเลือดอันดับ 3 ก็ถือว่าไม่เลว แม้แต่พนักงานเผ่าอสูรหงส์ก็ยังมีเพียงสายเลือดอันดับ 3 อย่างไรก็ตามออร่าบนเสาคริสตัลยังคงรักษาความเร็วคงที่และเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นี่มันไม่มีเหตุผลเลย 3.7 3.8 ถังซานไม่สงสัยว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นเขามีประสบการณ์มากแค่ไหนในชีวิตก่อน เขาจึงไม่รู้สึกสงสัยแม้แต่น้อยเกี่ยวกับสถานการณ์การตรวจเลือดที่อยู่ตรงหน้าเขา เมื่อเขาได้ตัดสินใจเข้าร่วมแล้ว เขาจะไม่ทำให้มันมากกว่า4 ขีดได้อย่างไร เพราะเขาต้องการให้เป็นสายเลือดอันดับ2 สายเลือดอันดับ2นั้นเหมาะสมมาก มันไม่แสดงภูเขาและแม่น้ำ อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงอันดับสายเลือดที่แสดงโดยรอยประทับเดียว และเป็นการดีที่จะรักษาสายเลือดไว้ที่อันดับ2 หากปราศจากความเร่งรีบเขาก็อยากกระตุ้นเลือดก่อน แต่เขากังวลว่าความแข็งแกร่งของสายเลือดจะไม่สามารถไปถึงอันดับ2ได้ เขาจึงใช้การเปลี่ยนไลเกอร์ 3.9 ขีด ที่ความสูง 3.9 ระดับนี้ใกล้เคียงกับอันดับของสายเลือดอันดับ2แล้ว ในขณะนี้เสียงกริ่งดังขึ้นจากภายนอก ชายเผ่าอสูรหงส์กล่าวด้วยความประหลาดใจ นี่วันสุดท้ายแล้วยังจะมีคนมาสมัครอีกข้าจะไปดูเจ้าอยู่ที่นี่แหละ ผู้พูดออกไปโดยทิ้งชายอีกตัวไว้ เพื่อดูออร่าที่แสดงถึงความแข็งแกร่งของเลือดของถังซาน ถังซานขมวดคิ้วเล็กน้อยไม่รู้ว่าทำไมในขณะที่เสียงกริ่งดังขึ้นเขาก็รู้สึกว่าหัวใจเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อย ด้วยการปรับปรุงระดับการเปลี่ยนจิ้งจอกสวรรค์ ตอนนี้เขามีความอ่อนไหวต่อโชคของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ การที่หัวใจเต้นเร็วอย่างกระทันหันหมายความว่ามีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นและเกี่ยวข้องกับเสียงกริ่งที่เพิ่งดัง เป็นไปได้ไหมว่าคนที่แข็งแกร่งที่มาสมัครจะส่งผลกระทบต่อตัวเองและแมวใหญ่ในการประลองครั้งนี้ 4 ขีด ในขณะนั้นเสียงโล่งใจของแมวใหญ่ก็ดังขึ้น ถังซานเงยหน้าขึ้นมองและแน่นอนว่าออร่าที่แสดงถึงความแข็งแกร่งของสายเลือดได้ไต่ถึง10 จุดแล้ว จนกระทั่งถึงเวลานี้เองที่ความเร็วในการไต่ระดับเริ่มค่อยๆช้าลงและมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนก่อนหน้านี้อีกต่อไป ดูเหมือนเขาจะไม่ถึงความสูงของสายเลือดอันดับแรก เกี่ยวกับเรื่องนี้ถังซานรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ อย่างไรก็ตามขีดจำกัดปัจจุบันในการเปลี่ยนไลเกอร์ของเขาอยู่ที่ระดับ 9 และพลังสายเลือดที่พลังเสวียนเทียนกลืนกินนั้น ไม่เพียงพอที่จะทำให้การเปลี่ยนไลเกอร์ของเขาแข็งแกร่งขึ้น มีความแตกต่างระหว่างสายเลือดของถังซานกับสายเลือดของแมวใหญ่ รอยประทับพลังสายเลือดคือแหล่งกำเนิดพลังของเขาและเขาเสริมความแข็งแกร่งให้กับรอยประทับด้วยการกลืนกินพลังสายเลือดอื่นๆ ตอนนี้รอยประทับยังไม่ได้รับการเสริมความแข็งแกร่งให้ระดับสูงขึ้น จึงเป็นเรื่องปกติที่จะรักษาความแข็งแกร่งได้น้อยกว่าสายเลือด ท้ายที่สุดเลือดของเขาเองนั้นไม่มีศักยภาพ ออร่ายังคงไต่ขึ้นแม้จะช้าแต่ก็ไม่มีท่าทีจะหยุด ต้องสูงอีก 10 จุดและความเร็วก็ช้าลงอีกครั้งเมื่อเข้าใกล้ 4.8 ขีด แม้ว่าจะไปไม่ถึง 6 ขีดแต่ควรสูงกว่า 4.8 ขีด ซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้นำในสายเลือดอันดับ 2 ความจริงที่ว่ามนุษย์สามารถมีสายเลือดอันดับสองที่แข็งแกร่ง ควบคู่ไปกับการรับรองของจักรพรรดินักดาบ ยังคงทำให้ชายเผ่าอสูรหงส์ต้องเก็บความประหลาดใจไว้เบื้องหลัง สายเลือดที่แข็งแกร่งเช่นนี้ปรากฏในมนุษย์อย่างไม่เคยมีมาก่อน แม้ว่ามนุษย์จะฝึกฝนการเปลี่ยนเทพอสูรและวิญญาณ แต่ความแข็งแกร่งของสายเลือดจะต่ำกว่าของเผ่าอสูรและเผ่าวิญญาณ สายเลือดมนุษย์ที่อยู่ตรงหน้ามัน สามารถบรรลุถึงความแข็งแกร่งนี้หมายความว่า สายเลือดของเขานั้นสืบทอดมาจากเผ่าของสายเลือดอันดับแรกอย่างแน่นอน ในที่สุดณตำแหน่งสายเลือดอันดับสองออร่าก็หยุดลงและไม่ปีนต่อไป มันผ่านไหม แมวตัวใหญ่กังวลมากกว่าถังซาน ผ่านยินดีด้วยเจ้าเข้าร่วมได้ถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าก็เข้าร่วมทั้งแบบรายบุคคลและแบบคู่เลยใช่ไหม สำหรับแบบคู่พวกเจ้ายังต้องจ่ายอีกคนละ100เหรียญธาตุ นั่นคือทั้งสองอย่างตกคนละ200เหรียญธาตุ แม้แต่ถังซานที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องเงินก็ยังกระตุกมุมปาก ราชสำนักบรรพชนทำรายได้ง่ายดายจริงๆ แมวใหญ่มองไปที่ถังซานพอไหม เฮ้อต้องพออยู่แล้ว ถังซานกล่าวอย่างช่วยไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นเชิญตามข้าออกไปลงทะเบียน ชายเผ่าอสูรหงส์กล่าวด้วยรอยยิ้ม ในขณะนี้ประตูถูกเปิดออกและชายเผ่าอสูรหงส์ที่ออกไปก่อนหน้านั้นเดินเข้ามาด้วยท่าทางแปลกๆด้านหลังมันเป็นชายที่ดูเหมือนมนุษย์มาก แต่มีผมยาวสีน้ำเงินแปลกตา ทันทีที่ถังซานเห็นมันเขาก็จำได้อย่างรวดเร็วว่านี่คือเผ่าอสูรนกยูง ยิ่งกว่านั้นขณะที่บุคคลนั้นเดินเข้ามาแรงกดดันที่มองไม่เห็นทำให้หัวใจของถังซานบีบรัดทันที และในขณะเดียวกันขนที่ด้านหลังคอของแมวใหญ่ข้างๆเขาก็ชันขึ้นเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่ารู้สึกเป็นภัยคุกคามใหญ่หลวง เผ่าอสูรนกยูงเหนือระดับเทพนี้เป็นใคร ขณะที่ถังซานรู้สึกประหลาดใจความรู้สึกว่าหัวใจเต้นเร็วก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ทันทีหลังจากนั้นคนที่ทำให้เขาฝันถึงและเห็นเมื่อ2-3วันก่อนก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขา ไม่ว่าเจตจำนงของถังซานจะแน่วแน่เพียงใด ในตอนนี้เขาไม่ได้ควบคุมอารมณ์และโพล่งออกมา เสี่ยวเหมย ใช่ไม่ใช่คนอื่นที่เดินตามหลังเข้ามา แต่เป็นเสี่ยวเหมย ถังซานคาดหมายถึงว่าจะได้เห็นเสี่ยวเหมยที่นี่อีก เมื่อทั้งสองแยกจากกันเขาได้ยินเสี่ยวเหมยบอกว่านางต้องรับการทดสอบของราชานกยูง แต่เขาไม่คิดว่านางจะมาที่นี่เพื่อสมัครประลอง ชั่วครู่หนึ่งสมองของเขาไม่สามารถช่วยให้ตกลงไปในความว่างเปล่าได้ เมื่อได้ยินคำอุทานของเขาชายเผ่าอสูรนกยูงที่อยู่ข้างหน้า และเสี่ยวเหมยที่ตามมาด้านหลังก็หันมามองพร้อมกันแทบจะพร้อมกัน ดวงตาที่สวยงามของเสี่ยวเหมยแสดงความรู้สึกตกใจและนางก็กล่าวอย่างตื่นเต้น ชูร่าทำไมเจ้าถึงมาที่นี่เจ้าไม่ ทั้งสองประหลาดใจในสิ่งเดียวกัน เพราะต้องใช้เวลากว่าจะมาถึงราชสำนักบรรพชนจากที่ห่างไกลอย่างเมืองจื่อเฉิง พวกเขาแยกจากกันเพียงไม่กี่วันเท่านั้น และใช้เวลาเพียง4 หรือ 5 วันทั้งสองก็มาอยู่ในราชสำนักบรรพชนร่วมกันอีก และเห็นได้ชัดว่าทั้งคู่มาถึงที่นี่เร็วกว่าปกติ เอ๋ชายเผ่าอสูรนกยูงผู้ทรงพลังหันมามองเสี่ยวเหมยอย่างสงสัย จากนั้นจึงมองไปที่ถังซาน เจ้ารู้จักหรือ เสี่ยวเหมยสูดหายใจเข้าลึกๆทำจิตใจให้สงบจากนั้นพยักหน้าแล้วกล่าวเขาชื่อชูร่าเพื่อนที่เป็นมนุษย์ของข้าชูร่านี่คือท่านพ่อของข้า หลังจากฟังการแนะนำของนางถังซานก็เข้าใจตัวตนของบุคคลตรงหน้าเขาทันที แม้ว่าเขาจะเคยเห็นบุคคลนี้จากระยะไกลเมื่อมันต่อสู้กับจักรพรรดิหงส์ผลึกบนท้องฟ้าเหนือเมืองจื่อเฉิง แต่สิ่งที่เขาเห็นในการต่อสู้นั้นกดดันน้อยกว่านี้มาก ในเวลานี้เมื่อถังซานเห็นมันอย่างใกล้ชิด เขาทำอะไรไม่ถูกและรู้สึกแปลกๆเพราะนี่คือพ่อตาในอนาคตของเขา พ่อตาในโลกนี้ ถังซานระงับความอยากที่จะตะโกนว่าพ่อตาในใจ เขารีบโค้งคำนับและกล่าวเป็นเกียรติที่ได้พบผู้อาวุโส ราชานกยูงพยักหน้าเล็กน้อยจากนั้นมองขึ้นไปที่ตำแหน่งที่ออร่าไต่ขึ้นไปบนเสาคริสตัล จากนั้นมองไปที่แมวใหญ่ที่อยู่ถัดจากเขา มันประหลาดใจเล็กน้อยและกล่าว หืมเผ่าอสูรไลเกอร์ปัญหาสายเลือดของเจ้าแก้ไขได้แล้วหรือ มันคิดว่าผลทดสอบนี้เป็นพลังสายเลือดของแมวใหญ่ ทันทีที่แมวใหญ่ได้ยินคำว่าผู้อาวุโส มันก็นึกถึงความแข็งแกร่งของสายเลือดของบุคคลนี้และสถานะในเผ่าอสูรนกยูง มันไม่แน่ใจว่าใครกันอยู่ข้างหน้ามัน แต่มันเคยอยู่ในเมืองจื่อเฉิงเป็นเวลาหลายปี มันจึงรีบกล่าวด้วยความเคารพ ผู้อาวุโสนี่ไม่ใช่ผลทดสอบเลือดของข้า มันเป็นของชูร่าและข้าเคยต่อสู้ในสนามกีฬาของเมืองจื่อเฉิงมาก่อน ตอนที่ 456 ความแข็งแกร่งของสายเลือดของเสี่ยวเหมย เลือดมนุษย์อันดับสอง จู่ๆราชานกยูงก็มองไปที่ถังซาน รู้ไหมความแข็งแกร่งของเลือดมนุษย์สามารถไปถึงอันดับนี้ได้ มันไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่สิต้องบอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนยกเว้นเสี่ยวเหมย ใช่ครับ ชายเผ่าอสูรหงส์ที่อยู่ด้านข้างตอบอย่างเร่งรีบด้วยความเคารพ เนื่องจากเผ่าอสูรหงส์และเผ่าอสูรนกยูงยังคงมีข้อพิพาทต่อกัน เอาละมาทดสอบลูกสาวของข้า ราชานกยูงไม่ได้กล่าวอะไรมากมันไม่ได้สนใจจะคุยกับถังซานต่อไป และโบกมือให้เสี่ยวเหมย เสี่ยวเหมยก้าวไปข้างหน้าแต่สายตาของนางจับจ้องไปที่ถังซานเสมอ ในเวลานี้สิ่งที่นางคิดในใจคือชูร่าที่รีบกลับไปในวันที่3ก่อนหน้านี้ไม่ใช่เพราะเขาอยู่ที่ราชสำนักเสมอหรือแต่เขารีบกลับไปหลังจากเห็นสัญญาณของนาง อารมณ์ของถังซานในตอนนี้ก็ซับซ้อนเช่นกัน เสี่ยวเหมยปรากฏตัวที่นี่แสดงว่านางจะเข้าร่วมการประลองอย่างไม่ต้องสงสัย ราชานกยูงพานางมาเข้าร่วมการประลองหมายความว่าอย่างไร นี่ยืนยันว่านางได้รับสืบทอดมรดกของมันหรือไม่ หากเป็นกรณีนี้การประลองจะเป็นก้าวแรกสำหรับเสี่ยวเหมยที่จะได้รับการยอมรับจากผู้อาวุโสของเผ่าอย่างแท้จริง เป็นไปได้ไหมว่านี่คือการทดสอบที่เสี่ยวเหมยพูดมาก่อนหน้านี้ แต่สิ่งที่นางพูดก่อนหน้านี้คือรับการทดสอบของเผ่าอสูรนกยูง จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเสี่ยวเหมยกับแมวใหญ่แข่งขันกันเพื่อชิงแชมป์รายบุคคล เขาจะทำอะไรได้บ้าง เขาไม่ใช่คนที่ไม่ให้ความสำคัญกับเพื่อน เสี่ยวเหมยเป็นเพื่อนของเขาใช่ไหม ใช่เขารู้จักนางมาก่อนแมวใหญ่ไม่ได้ไม่ได้ แมวใหญ่ไม่รู้อารมณ์ที่ซับซ้อนของถังซานในตอนนี้ มันเพียงประหลาดใจที่ราชานกยูงนำเจ้าหญิงน้อยมาแข่งขันด้วยตนเอง และดูเหมือนเจ้าหญิงน้อยจะรู้จักกับชูร่า ยิ่งกว่านั้นเจ้าหญิงน้อยดูเหมือนจะมีเลือดมนุษย์ ไม่เห็นหรือว่านางมีผมสีดำไม่ใช่ผมยาวสีน้ำเงินนกยูงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเผ่าอสูรนกยูง เชิญตามมา พนักงานเผ่าอสูรหงส์กวักมือเรียกเสี่ยวเหมย เสี่ยวเหมยเดินช้าๆไปข้างหน้ารูปปั้นหินนางหันหน้าเหลือบมองถังซานข้างๆนาง นางแปลกใจเล็กน้อยกับความแข็งแกร่งของสายเลือดของถังซานที่แสดงออกมา สายเลือดของเขาไม่ใช่อันดับแรกนางเคยเห็นชูร่าต่อสู้หลายครั้งและนางก็รู้ว่าเขามีพลังสายเลือดมากกว่าหนึ่งสาย แต่นี่คือความแข็งแกร่งของสายเลือดของเขาจริงหรือ เมื่อคิดเช่นนี้นางก็หยดเลือดของตัวเองลงในร่อง ทันใดนั้นถังซานก็รู้สึกแปลกๆในใจเลือดของเขาเพิ่งหยดลงไปและตอนนี้เสี่ยวเหมยก็หยดเลือดของนาง แล้วเลือดทั้งสองจะไม่ปะปนกันหรือ เมื่อเลือดหยดลงในร่องออร่าของเสาคริสตัลก็เริ่มเปล่งประกายเจิดจ้าขึ้นทันที ช้ามากใช่มันเป็นเช่นเดียวกับถังซานที่ช้ามาก แม้แต่ความเร็วในการไต่ระดับของนางก็ใกล้เคียงกัน ราชานกยูงอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วแต่ถังซานกระซิบกับเสี่ยวเหมย ไม่เป็นไรเลือดมนุษย์ของเราจะค่อยๆไต่ขึ้นช้าๆแต่ก็คงที่ ของข้าก็เป็นแบบนี้ เสี่ยวเหมยพยักหน้าให้เขา ถังซานกระซิบเจ้าจะเข้าร่วมการประลองแบบรายบุคคลหรือแบบคู่ ข้าจะเข้าร่วมแบบรายบุคคล เสี่ยวเหมยกล่าวแต่เมื่อนางกล่าวคำเหล่านี้จบดวงตาของนางก็จ้องไปที่ใบหน้าของถังซาน ถังซานก็จ้องมองนางเช่นกัน เป็นไปตามที่ถังซานกล่าวออร่าของเสาคริสตัลค่อยๆไต่ขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่รู้สึกว่าจะเร็วกว่าการทดสอบครั้งก่อนของถังซาน 2-3 3.6 3.7 3.8 เมื่อเห็นการปีนขึ้นอย่างมั่นคงและต่อเนื่อง สีหน้าของราชานกยูงก็กลับมาเป็นปกติ พนักงานสองตัวของเผ่าอสูรหงส์ก็จับจ้องเช่นกัน เพราะสายเลือดของเสี่ยวเหมยก็เป็นสิ่งที่พวกมันสนใจ เผ่าอสูรนกยูงและเผ่าอสูรหงส์ต่อสู้เพื่อตำแหน่งราชาแห่งนกนับครั้งไม่ถ้วนเมื่อในอดีต จักรพรรดินกยูงและจักรพรรดิอมตะในตอนนั้นยากที่จะบอกว่าใครแข็งแกร่งและใครอ่อนแอ พวกมันต่อสู้กันมาหลายปีจนกระทั่งจักรพรรดินกยูงสิ้นพระชนม์และเผ่าอสูรนกยูงตกต่ำลง จนทำให้เผ่าอสูรหงส์สามารถรักษาตำแหน่งเป็นราชาแห่งนกได้ แม้ว่าเจ้าหญิงน้อยที่มาวันนี้อาจมีเลือดมนุษย์ แต่นางเป็นลูกสาวของราชานกยูงการที่นางมาเข้าร่วมการประลองหมายความว่าอย่างไร แน่นอนว่าเผ่าอสูรหงส์ก็เข้าร่วมเช่นกัน และความแข็งแกร่งของเจ้าหญิงน้อยแห่งเผ่าอสูรนกยูงนั้นควรค่าแก่การสังเกต ถังซานยืนอยู่ข้างเสี่ยวเหมยเขารู้สึกว่าเสี่ยวเหมยอยู่ที่ระดับ9 ใช่ระดับ9ไม่ผิดแน่ แม้ว่านางน่าจะเพิ่งทะลวงไปถึงระดับ9แต่ออร่าของนางก็แข็งแกร่งกว่าตอนที่พบกันเมื่อไม่กี่วันก่อนอย่างเห็นได้ชัด 4 ขีด ออร่าไต่มาถึงสายเลือดอันดับ2ด้วยความเร็วคงที่ เผ่าอสูรนกยูงเป็นสายเลือดอันดับแรก แต่ในเมื่อนางมีสายเลือดของมนุษย์ นางยังสามารถไปถึงความแข็งแกร่งของสายเลือดอันดับแรกได้หรือไม่ หลังจากผ่านไป4 ขีดออร่าที่แสดงถึงความแข็งแกร่งของเลือดของถังซานจะเริ่มช้าลง แต่ของเสี่ยวเหมยยังคงรักษาความเร็วคงที่และไต่ขึ้นไปข้างบน เห็นได้ชัดว่ามีศักยภาพกว่าเลือดของถังซาน ความแข็งแกร่งของสายเลือดของถังซานได้มาถึง3 ขีดก่อนที่จะเริ่มช้าลง ดังนั้นนางจึงยังมีโอกาสมากที่จะถึง5 ขีด ซึ่งเป็นระดับของสายเลือดอันดับแรก 4.2 ขีดและความเร็วที่เพิ่มขึ้นของออร่าสายเลือดของเสี่ยวเหมยเริ่มช้าลงในขณะนี้ ความเร็วช้าลงหลังจากผ่านไป4 ขีดกว่าๆและมันจะยังสามารถไปถึง5 ขีดได้หรือไม่ เมื่อความสงสัยแบบเดียวกันปรากฏขึ้นในใจของทุกคน ฉากแปลกๆก็ปรากฏขึ้น ออร่าของสาวคริสตัลที่ช้าลงหลังจากผ่านไปครู่หนึ่งจู่ๆก็เร่งขึ้นเป็นครั้งที่สองและไต่ขึ้นเร็วกว่าเดิมเล็กน้อย เอ๋นี่มันอะไรกันเร่งความเร็วครั้งที่สองได้งั้นหรือ พนักงานสองตัวของเผ่าอสูรหงส์ตกตะลึงอย่างช่วยไม่ได้ อย่างไรก็ตามข้อเท็จจริงอยู่ตรงหน้าพวกมันและพวกมันไม่อยากจะเชื่อสายตา เครื่องมือนี้มีความแม่นยำอย่างยิ่ง พลังสายเลือดสามารถเร่งได้เป็นครั้งที่สอง ซึ่งหมายความว่ารากฐานของนางนั้นลึกซึ้งพอ 5.3 ขีด 5.4 5.5 แม้ว่าจะผ่านระดับของสายเลือดอันดับแรกแล้ว แต่ออร่ายังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและคงที่ แมวใหญ่อดไม่ได้ที่จะแสดงความแปลกใจจากด้านข้าง นางก็มีเลือดมนุษย์ด้วยผู้หญิงคนนี้เก่งกว่าชูร่าไหมนะ ข้อเท็จจริงได้พิสูจน์ทุกอย่างแล้ว ตอนนี้มันถึง6ขีดและหลังจากผ่าน6ขีดความเร็วที่เพิ่มขึ้นของออร่าก็เริ่มช้าลงอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว เพราะเสี่ยวเหมยได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นสายเลือดอันดับแรก แม้ว่าผู้เข้าแข่งขันที่มีสายเลือดมนุษย์จะต้องมีการตรวจสอบมากกว่านี้ แต่ในเมื่อนางมีสายเลือดอันดับแรก และหัวหน้าเผ่าอสูรนกยูงก็มาด้วยตนเอง ปัญหาทั้งหมดก็ได้รับการแก้ไข ท้ายที่สุดเผ่าอสูรนกยูงเป็นสมาชิกของสภาบรรพชน 6.7 ขีดออร่าของสาวคริสตัลค่อยๆเคลื่อนผ่าน 6.7 ช้าๆและแซงหน้าความแข็งแกร่งของสายเลือดของแมวใหญ่ก่อนหน้านี้ ความแข็งแกร่งของสายเลือดนี้เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ดีที่สุด และอย่าลืมว่านางมีเลือดมนุษย์ ถังซานเดาว่าการเพิ่มขึ้นครั้งที่สองของความแข็งแกร่งของสายเลือดของเสี่ยวเหมยนั้นเกิดจากสายเลือดอื่นในร่างกายของนาง นั่นคือสายเลือดพยัคฆ์ขาวที่สืบทอดมาจากแม่ของนาง ซึ่งเป็นสายเลือดของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาว สายเลือดอันดับแรกทั้งสองส่งเสริมซึ่งกันและกันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้ เขาอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขากระตุ้นรอยประทับทั้งหมดลงไปในหยดเลือด มันจะเร่งความเร็วกี่ครั้ง อย่างน้อยเขาก็มีทั้งสายเลือดอันดับสองและสายเลือดอันดับแรก ควรจะสามารถเร่งออร่าของสาวคริสตัลที่สูง2 ฟุตนี้ได้เกือบสุด ในที่สุดออร่าที่แสดงถึงความแข็งแกร่งของสายเลือดของเสี่ยวเหมยก็หยุดลงที่ตำแหน่งน้อยกว่า7ขีดและไม่ขึ้นต่อ รู้ไหมผลลัพธ์นี้น่าทึ่งมาก ราชานกยูงพยักหน้าอย่างพึงพอใจและกล่าว เรียบร้อยแล้วก็ลงทะเบียนเถอะ